บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม สติปัฏฐานสี่ ก็คือตั้งสติ กำหนดพิจารณากาย เวทนา จิต และธรรม ที่ มีสี่ข้อ พระอาจารย์ได้แสดงอธิบายว่า เพราะ จริต อันหมายถึง ความประพฤติ ที่เป็นพื้นของจิตใจ ดังที่เรียกชื่ออื่นว่าอัธยาศัย นิสัย ย่อมมีสี่อย่าง คือ หนึ่ง บุคคลที่ เป็น ตัณหาจริต อย่างหยาบ สอง บุคคลที่เป็นตัณหา จริตอย่างละเอียด หรืออย่างแรง สาม บุคคลที่เป็น ทิฏฐิจริตอย่าง หยาบ สี่ บุคคลที่เป็นทิฏฐิจริต อย่างละเอียด หรืออย่างแรง เพราะฉะนั้น สติปัฏฐานจึงมีสี่ข้อ เพื่อ ผู้มีจริต ทั้งสี่นั้น จักได้ ยกขึ้นปฏิบัติ กำหนดพิจารณา ให้เหมาะแก่จริตของตน บุคคลจำพวกที่เรียกว่า ตัณหาจริตอย่างหยาบนั่น ก็คือ มี ตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยากของจิตใจ เพื่อ ที่จะ ได้ สิ่งที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจ เพื่อที่จะเป็นนั่นเป็นนี่ เพื่อที่จะ ให้สิ่งและภาวะ ที่ไม่ชอบใจไม่พอใจหมดสิ้นไป ดังที่เรียกว่าที่จะไม่เป็นนั่นไม่เป็นนี่ คือไม่เป็นในภาวะที่ ไม่พอใจไม่ชอบใจ บุคคลที่เป็นตัณหาจริตดังที่กล่าวมานี้อย่างหยาบ ดังที่ ติดอยู่ในกาย ดิ้นรนทะยานอยาก อยู่ในกาย ก็ตรัสสอน ให้ปฏิบัติในสติปัฏฐาน ข้อพิจารณากาย ส่วนบุคคลที่เป็นตัณหาจริต คือมีความดิ้นรนทะยานอยากดังกล่าวนั้นอย่างละเอียด ก็ติดในเวทนา เช่นต้องการสุขเวทนา เป็นสำคัญ ก็ตรัสสอนให้ ปฏิบัติในสติปัฏฐานข้อพิจารณาเวทนา ส่วนบุคคลที่เป็นทิฏฐิจริตนั้น ทิฏฐิก็คือความเห็น อันหมายถึงความเห็นยึดถือ ที่ไม่ถูกต้อง ดังเช่นยึดถือ ว่าตัวเราของเรา อย่างหยาบ ก็ตรัสสอนให้พิจารณาจิต ส่วนที่มีทิฏฐิคือความเห็นอย่างละเอียด ยึดถืออย่างละเอียด แต่ว่าเป็นความยึดถือมั่น ในธรรมะที่ผิด เช่นยึดถือใน ขันธ์ห้า หรือนามรูป ว่าตัวเราของเราเป็นต้น ก็ตรัสสอนให้พิจารณา ในสติปัฏฐาน หมวดธรรมะ พระอาจารย์ได้แสดงว่า พระบุคคลในโลก มีจริตต่างๆกันเป็นสี่อย่างดังกล่าวมานี้ พระพุทธองค์ จึงได้ทรงแสดงสติปัฏฐานไว้สี่ข้อ สำหรับให้เหมาะแก่ผู้ที่มีจริตทั้งสี่นี้ ได้เลือกปฏิบัติให้เหมาะแก่จริตของตน อีกอย่างหนึ่ง ก็อาจกล่าวได้ โดยทั่วทั่วไปว่า ทุกๆคน ย่อมมีจริตทั้งสี่นี้อยู่ด้วยกัน เพราะต่างก็มีตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ต่างก็มีความเห็น เป็นเหตุยึดถือต่างๆ จึงอาจที่จะ จับปฏิบัติได้ทั้งสี่ข้อ เริ่มตั้งแต่ข้อแรกคือข้อกาย ต่อมาข้อเวทนา ต่อมาข้อจิต ต่อมาข้อธรรม อีกอย่างหนึ่ง ได้มีพระพุทธภาษิต แสดงถึง การปฏิบัติในสติปัฏฐานทั้งสี่ข้อนี้ เนื่องกัน เช่น ตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออก การปฏิบัติกำหนด ลมหายใจเข้าออก เมื่อ กำหนดได้ ภูมิปฏิบัติ ก็จะเลื่อนกันขึ้นไปเอง สู่ขั้นเวทนา ก็จับ กำหนด เวทนา ต่อไปก็เลื่อนขึ้นไปสู่ขั้นจิต ก็จับกำหนดจิต ต่อไป ก็เลื่อนไปสู่ขั้นธรรมก็จับพิจารณาธรรม คือละเอียดขึ้นไปโดยลำดับ แม้จะตั้งต้น ด้วยข้อใดข้อหนึ่ง เช่นกำหนดลมหายใจเข้าออก ดังกล่าว ภูมิปฏิบัติ ก็จะเลื่อนกันขึ้นไปเองตามลำดับ เพราะฉะนั้น ทุกคนจึงอาจที่จะปฏิบัติจับปฏิบัติตั้งแต่ขั้นต้น ตามที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ และ สติปัฏฐานทั้งสี่นี้ ได้มีแสดงไว้ ในต้นพระสูตรว่า เป็นทางไปอันเอก หรือทางไป อันเดียว ที่ แม้จะ กำหนดข้อใดข้อหนึ่ง ก็ ย่อมเป็นทางอันเอกหรือทางไปอันเดียว เพื่อ ความบริสุทธิ์ ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วง ความโศก ความปริเทวะร่ำไรรำพัน หรือระทมใจ เพื่อดับ ทุกโทมนัส เพื่อบรรลุญาณธรรม คือธรรมะที่พึงบรรลุ เพื่อทำให้แจ้งพระนิพพาน ดังนี้ นี้เป็นอานิสงส์ ของการปฏิบัติ ในสติปัฏฐานทั้งสี่ ต่อจากนั้น ก็ได้ทรงจำแนกสติปัฏฐานว่ามีสี่ข้อ คือตั้งจิตพิจารณากาย มีความเพียร มีสัมปชัญญะความรู้ตัว มีสติความระลึกได้ กำจัด อภิชฌา คือความโลภอยากได้ หรือความ ดีใจ ติดใจ โทมนัส ความเสียใจในโลก ได้ และก็ตรัสข้อที่สองคือตั้งสติกำหนดพิจารณาเวทนา ข้อที่สาม ตั้งจิตกำหนดพิจารณาจิต ข้อที่สี่ ตั้งจิตกำหนดพิจารณาธรรม โดยตรัส ธรรมะอันเป็นอุปการะในการปฏิบัติไว้เช่นเดียวกัน คือ มีความเพียร มีสัมปชัญญะความรู้ตัว มีสติความระลึกได้ กำจัดอภิชฌา ความอยากได้ความยินดีโทมนัส ความเสียใจ ในโลกได้ ดังนี้ และต่อจากนั้น ก็เลยตรัส ข้อแรก โดยยกภิกษุขึ้นเป็นที่ตั้ง ว่าภิกษุ ในธรรมวินัยนี้ และพระอาจารย์ ได้อธิบายคำว่าภิกษุไว้ว่า ภิกษุในที่นี้ หมายถึง ผู้ที่ ฟัง คำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า เช่นฟังคำสั่งสอน ในสติปัฏฐานสูตร และรับมาปฏิบัติ ชื่อว่าภิกษุ ทั้ง บรรพชิตทั้งคฤหัสถ์ ทั้งชายทั้งหญิง ก็คือหมายถึงผู้ที่ รับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เช่นคำสั่งสอนในสติปัฏฐานสูตรนี้มาปฏิบัตินั่นเอง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หรือผู้ปฏิบัติ ในธรรมวินัยนี้ ไปสู่ป่า ไปสู่เรือนว่าง ไปสู่โคนไม้ ไปสู่เรือนว่าง นั่งขัดบัลลังก์ ดังที่เรียกกันในภาษาไทยว่านั่งขัดสมาธิ หรือแม้ นั่งตามผาสุกของตน ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า หายใจเข้า ก็ให้มีสติรู้ หายใจออกก็ให้มีสติรู้ หายใจเข้ายาว ก็ให้รู้ว่า เราหายใจเข้ายาว หายใจออกยาว ก็รู้ว่าเราหายใจออกยาว เข้าใจหายใจเข้าสั้น ก็รู้ว่าเราหายใจเข้าสั้น อะไรเขาจะหายใจออกสั้นก็ให้รู้ว่าเราหายใจออกสั้น ศึกษา คือสำเนียก กำหนดไว้ว่า เราจะรู้กายทั้งหมด หายใจเข้า ศึกษา คือสำเนียกกำหนดว่า เราจะรู้กายทั้งหมดหายใจออก ศึกษา คือสำเนียกกำหนดว่า เราจะ สงบระงับ กายสังขารเครื่องปรุงกาย อันหมายถึงลมหายใจเข้าออก หายใจเข้า ศึกษา คือสำเนียกกำหนดว่า เรา จะระงับสงบระงับกายสังขาร คือลมหายใจเข้าออกหายใจออก ดังนี้ นี้เป็นข้อปฏิบัติ ตามที่ พระพุทธเจ้า ได้ทรงสั่งสอนไว้ เป็นข้อแรก ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือตั้งสติกำหนดพิจารณากาย เพราะฉะนั้น จึงสมควรที่จะหัด ปฏิบัติ ตามที่ตรัสสอนไว้ ด้วยพระองค์เอง อันนับว่า เป็นหลักปฏิบัติตามพระบาลี ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้เอง โดยตรง ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป